วิธียกเลิกค่าธรรมเนียม ATS ของธนาคารไทยพาณิชย์ต้องทำอย่างไร ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station และนี่คือช่วง BY Story แน่นอนค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปติดตามรับชม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ BY Station กันหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกเลยว่าในส่วนของค่าธรรมเนียม ATS เนี่ยเราได้มีคลิปที่ได้อธิบายกันไปแล้วนะคะว่าค่าธรรมเนียม ATS มันคืออะไรเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราก็เลยจะพามาดูในส่วนของวิธีการที่จะยกเลิกค่าธรรมเนียม ATS นั่นเอง อย่างที่บอกค่ะว่ามันจะเกิดมาจากในส่วนของสองกรณีด้วยกัน ซึ่งเราอาจจะต้องตรวจสอบดูก่อนเป็นค่าธรรมเนียม ATS ที่เกิดจากการแจ้งเตือนเป็น เอส เอ็ม เอส Alert ของทางธนาคารหรือไม่ อาจจะเป็นในส่วนของค่าธรรมเนียม สอง บาท ยี่สิบ บาท หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ ในส่วนของ เอส เอ็ม เอส Alert หรือหากค่าธรรมเนียมที่หักเกินมากกว่านี้นะคะ เช่นหัก สองร้อย บาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อะไรพวกนี้นะคะ นั่นก็คือการหักค่าธรรมเนียมรายปีของทางบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเดบิตที่เราใช้กับทางธนาคารนั่นเองค่ะ ซึ่งทางนี้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังแล้วก็ขยายความกันให้ให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดเรายกเลิกไปแล้ว และเราจะใช้บริการอะไรทดแทนบริการที่เรายกเลิกไป หรือหากเราไม่ยกเลิก เนื่องจากว่าบริการที่จะใช้ทดแทนเนี่ยมันตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะใช้หรือไม่นั่นเองนะคะ ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของการใช้งานของเรานะคะ เราก็อาจจะไม่ยกเลิกแล้วก็ใช้บริการนั้นๆต่อไปก็ได้ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันต่อเลยค่ะ ในส่วนแรกนะคะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นในส่วนของ เอส เอ็ม เอส Alert ซึ่งในส่วนของ เอส เอ็ม เอส Alert เนี่ยปัจจุบันเนี่ยได้มีในส่วนของ ไลน์ SCB Connect เข้ามาช่วยตอบโจทย์เข้ามาช่วยแก้ไข ที่ทำให้เราได้รู้ความเคลื่อนไหวของบัญชีของเราได้เหมือนเดิมนะคะ เพียงแค่เราเพิ่มเพื่อนกับ ไลน์ Official ของ SCB นะคะ โดยใช้เป็นในส่วนของ SCB Connect นั่นเอง ก็จะมีการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกเช่นเดียวกัน แต่ว่าความรวดเร็วของการแจ้งเตือนระหว่าง เอส เอ็ม เอส Alert กับแจ้งเตือนผ่านทาง ไลน์ เนี่ยเราไม่แน่ใจว่าอันไหนจะเร็วกว่ากันนะคะ หากท่านใดที่มีประสบการณ์การใช้งานในส่วนตรงนี้เนี่ยสามารถมาคอมเมนต์มาแชร์กันใต้คลิปได้ด้วย ส่วนสำหรับในกรณีที่เป็น เอ ที เอ็ม ก็คือส่วนใหญ่เราจะใช้ฝากถอนโอนเงินอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยก็ต้องมีแอป Mobile Banking ของทางธนาคารเนี่ยนำมาใช้ทดแทนกันอยู่แล้ว ในส่วนของ SCB Easy คุณสามารถจะถอนเงินกดเงินสดผ่านทางตู้ได้โดยที่ใช้แอปและถอนเงินสดออกมานะคะ โดยไม่ต้องใช้งานผ่านบัตร เอ ที เอ็ม ซึ่งทางนี้ข้อดีข้อเสียก็มีแตกต่างกันออกไป หนึ่ง หากคุณใช้แอปใช่ไหมคะ แน่นอนว่าคุณไม่ต้องมาถูกหักค่าธรรมเนียมรายปีอะไรอีกต่อไปแล้ว ก็ต้องลองชั่งใจว่าถ้ามีแอปต้องมีมือถือ ถ้าวันนั้นคุณใช้งานไม่ได้ระบบล่มหรืออะไรก็ตาม แต่คุณต้องการที่จะถอนเงิน คุณไปที่ตู้คุณก็ยังใช้โทรศัพท์เพื่อที่จะถอนเงินออกมาไม่ได้อยู่ดี แต่ถ้าคุณมีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนๆ คุณจำรหัสบัตรได้ ง่ายๆไปเลยว่าคุณสามารถนำบัตรไปถอนเงินที่ตู้ได้ ตู้นี้เสียก็ไปอีกตู้หนึ่งได้ อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ มันยังพอทดแทนกันได้ ซึ่งจะแตกต่างกันแล้วก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านเลย เนื่องจากว่าแอปเนี่ยมันจะไม่มีความคุ้มครองอะไรใดๆ ก็คือเป็นแอปของธนาคารที่ใช้กดเงิน ฝากเงินอะไรโดยทั่วไปนะก็มีเลขบัญชีก็สามารถทำได้อยู่แล้วแต่ในส่วนของบัตร เอ ที เอ็ม ค่ะซึ่งจะมีการพ่วงของประกันอุบัติเหตุให้คุณด้วยแน่นอนว่าตลอดเวลาที่คุณถือบัตรเพื่อใช้ถอนเงินอยู่นี่นะคะก็ยังมีความคุ้มครองชีวิตยังมีความคุ้มครองอุบัติเหตุตามเงื่อนไขของแต่ละบัตรที่เราได้สมัครใช้นั่นเองเพราะฉะนั้นถือว่าในหนึ่งปีที่เราใช้บัตร เอ ที เอ็ม เข้าไปเนี่ยเขาก็คุ้มครองชีวิตให้เราไปด้วยนะคะแล้วก็บางใบเนี่ยมีในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลกรณีที่เกิดอุบัติเหตุด้วยอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทางธนาคารนะที่เขามีการประชาสัมพันธ์แนะนำผลิตภัณฑ์กันอยู่แล้วว่ามีบัตรประเภทไหนๆให้ความคุ้มครองอะไรบ้างเบิกค่ารักษาอะไรได้บ้างส่วนตัวเนี่ยเราเคยสมัครแล้วก็ใช้บริการประเภทนั้นๆกันอยู่แล้วนะคะเลยมาแจ้งให้ทราบก่อนที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าคุณจะไปยกเลิกค่าธรรมเนียมในส่วนไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส ก็ตามหรือจะยกเลิกในส่วนของบัตร เอ ที เอ็ม ก็ตามเนี่ยเหมาะกับเราไหมโอเคไหมกับการที่เราจะไปยกเลิกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรายังคงจำเป็นที่ต้องพึ่งพาหรือต้องใช้บริการนั้นๆอยู่เนี่ยก็ต้องมีการหักค่าธรรมเนียมเป็นรายเดือนหรือรายปีตามที่เราได้สมัครใช้บริการประเภทนั้นๆอยู่นะคะสำหรับการยกเลิกบัตร เอ ที เอ็ม นะคะก็ง่ายๆเลยสามารถติดต่อขอยกเลิกบัตรหรือปรับเป็นประเภทบัตรที่ถูกกว่านั้นลงได้นะคะก็ไปติดต่อได้ที่สาขาส่วนของการยกเลิกบัตรนะคะก็สามารถโทรไปยกเลิกได้ตามเบอร์หลังบัตรเลยนะคะหรือจะเข้าไปติดต่อที่สาขาเพื่อขอยกเลิกการใช้บัตรประเภทนั้นๆก็ได้ค่ะและนี่ก็คือช่วงสั้นๆสำหรับ BY Story ในวันนี้สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ